ครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนา
หันมาลูกจอดอ่าจอด
หยุดก่อนลูกหยุดก่อนคนสวยกรรมการอยู่ตรงนู้นนะลูกตรงตรงนี้ไม่ไม่ให้คะแนนเลย
อ่านะครับ
อ่า
ไปตรงนู้นลูกตรงนี้ไม่มีประโยชน์ปนาอะไรนะคะมาแถวนี้
อุ๊ย
แล้วก็หมุนตัวให้ท่านคณะกรรมการดูสว
ไม่ต้องเข้ามาลูกหัวมันชน
ยๆช้าๆโพสท่าอย่างงามๆ
ซุ้มทางนี้มีแต่เบ้าซื้อๆลูกหลาไ่ได้ให้คะแนนไปคุณนะคุณ
อย่าเพิ่งไปค่ะลูกใจเย็นๆ
อ่าคุณคุณแม่ควักมือไวๆทั้งคุณเพิ่นให้คะแนนลูกหลาคำแพง ซุ้มนี่นะ
หมายเลขเจ็ดนะครับนางสาวกัญญารัตน์ทุมมาศนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนานะครับสวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้วครับ
ค่ะบางนี้หันเกิดขอสงสัยอีกเด้คุณครูวิทย์ เห็นรถบางนึงหันเห็นมะพร้าวน้ำหอมภาษาอังกฤษว่าตั้งใดบัดนี้มะพร้าวน้ำหอม
ยังไม่ออกจากเรื่องภาษาอังกฤษอีกแล้วครับ
เราเรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวนะคะ
ผมเรียกโคโคนัทหมดเลยนะครับ
อ้าว
ตอนนี้นะครับขบวนกลองยาวขององค์การบริหารส่วนตำบลประชาพัฒนาเคลื่อนมาแล้วนะครับเหล่านางรำนะสวมใส่แมสทุกคนเลยนะครับวันนี้ถ้าถอดออกคือไม่มีลิปสติกนะครับไม่ได้ทามา
ได้เรียนรู้คำศัพท์ไปด้วย
แต่งแค่ครึ่งเดียวนะครับ
ตอนนี้เขามีลิปสติกแบบไม่ติดแมสแล้วค่ะ
อะไรนะครับ
เขามีลิปสติกแบบว่าไม่ติดแมสแล้ว นางรำนะนางรำน่าจะทาแบบนั้นอยู่นะคะ
มา ป้ายจ๋า คำขวัญตำบลประชาพัฒนานะคะเราท่องได้ขึ้นใจค่ะอ่างเก็บน้ำพันไร่ยิ่งใหญ่เกษตรอินทรีย์ของดีเฟอร์นิเจอร์เลิศเลอผ้าไหมถิ่นวิจัยชุมชน หนึ่งผลิตภัณฑ์ตำบลคือประชาพัฒนาขนมจีนสมุนไพร
ว้าว
โอ้นะครับมีมีสักจับไหมครับ
สิมาทดลองของเพิ่นทุกตำบลมาได้ได้เฮา ข้าวโพดหวานก็อยากกินข้าวโพด มะพร้าวน้ำหอมน่าจะเป็น sweet หรือแบบ fresh coconut ไปเลยฝรั่งไม่น่าจะไม่น่าจะแยกพันธุ์เท่าไหร่
สำหรับกลองยาวนะครับกลองยาวของตำบลประชาพัฒนาชื่อว่ากลองยาว
หลานเจ้าปู่
หลานเจ้าปู่นะครับ
นะคะ ซึ่งคณะกลองยาวหลานเจ้าปู่นี้นะคะ ก็จะเข้าแข่งขันนะคะ ในประเภทขอในวันพรุ่งนี้นะคะ เพื่อชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ด้วย
ใช่แล้วครับเราจะเห็นว่าเหล่านางรำของกลองยาวของหลานเจ้าปู่นี้จะมีหลากหลายรุ่นนะครับ
เราจะเห็นได้ว่านะครับ ขบวนนางรำของ ตำบลประชาพัฒนานะครับจะมาในแบบ new normal เนาะ
normal จริงๆค่ะ
ให้เป็นไอ้พ่อสุดเด็ดเก่าเราเนี่ย
สวมแมสด้วยแม่นยิ้มบ่กล้าใกล้แมสนะนะ
ยิ้มเลยเด้อยิ้ม
ยิ้มอยู่นะคะยิ้มอยู่
ยิ้มเยอะๆยิ้มให้มันออกทางตาลูก ส่งสายตายิ้มก็ได้
เป็นคณะกลองยาวแล้วก็นางรำในชุมชนเลยนะคะ มีตั้งแต่รุ่นจิ๋วรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะคะ
น่าจะมีตั้งแต่ประถมขึ้นไปเลยนะคะ ตัวเล็กๆก็มา
แม่สอนลูกลูกสอนหลานพี่สอนน้องในชุมชนนะคะสำหรับ กลองยาวคณะนี้
ก็อย่างใจกว่าเนี่ยพี่ชาย
เข้าร่วมประกวดด้วยใช่ไหมคะสำหรับวันพรุ่งนี้ประเภทของชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
ใช่ค่ะ เสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะ
คณะกลองยาวหลานเจ้าปู่นะครับหลานเจ้าปู่ อย่าลืมเด้ออย่าลืมมาร่วมกันเชียร์หลานเจ้าปู่ ลงแข่งขัน กลองยาวประเภทขอนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสำหรับขบวนต่อไปนะครับเป็นขบวนลำดับที่แปดนะครับจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงครับ
นะคะนะ ประธานสภานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านโพนสองห้องวิทยา